โครงการบ้านอยู่สบาย ตอบทุกโจทย์ของคนทำงาน เพราะเรารู้ว่าคนทำงานเหนื่อยแค่ไหน หลังจากเสร็จงานแล้ว การพักผ่อนที่ดีที่สุดคือการพักผ่อนที่บ้าน ดังนั้นเราจึงสร้างบ้านให้อยู่สบาย ด้วยหลังคาที่สูง และหน้าจั่วที่พร้อมระบายอากาศออกจากหลังคา เพื่อตัวบ้านจะได้เย็นสบาย สมกับที่เป็นบ้านอยู่สบาย หลังคาของโครงการบ้านอยู่สบาย เราเลือกที่จะใช้กระเบื้องแผ่นเรียบ ที่ทั้งสวยทั้งกันความร้อนได้ดีทำให้บ้านทั้งเย็นและดูน่าอยู่ รวมไปถึงฝ้าที่เราคัดสรรใช้ฝ้าคุณภาพ มีรูระบายความร้อน ให้หลังคาไม่เก็บความร้อนไว้ จนส่งผลให้ตัวบ้านเกิดความร้อนไปด้วย ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่า วิมานหลังนี้ของท่านในโครงการบ้านอยู่สบาย จะทั้งเย็น ทั้งปลอดภัยและน่าอยู่ โครงการบ้านอยู่สบายคลองอ้อมแก้วเฟส1ใกล้เต็มแล้ว และเฟส2ก็เริ่มเปิดจองแล้ววันนี้ อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวง สนใจเยี่ยมชมบ้านติดต่อสอบถามได้ที่